นะคะ ลูกค้ามีแค่ชมพูค่ะ ลูกค้าจะเป็น feel แบบชมพูอมโอรสนะคะ ลูกค้าสวยหวานมากนะคะ detail จะเป็นเรียบๆนะคะ ลูกค้าเน้นใส่ได้แบบบ่อยๆเรื่อยๆนะคะ แต่งเป็นคอวีนะคะ ลูกค้าแขนกระบอก แล้วก็นะคะจะแต่งขอบเอวให้เด่นแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นเดรสกระโปรงบานนะคะ ซึ่งอุ้ยหนูบอกรหัสผิดค่ะ ที สิบแปด
เหรอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอโทษนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวขอปักขอปักตะกร้าให้ใหม่นะคะ เป็น ที สิบแปด ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้นะคะลูกค้าขาจะเป็นงานผ้าทอ ซึ่งนะคะจะเป็นการอัดกาวทั้งตัวลูกค้าสวยเลย detail ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นงานซิปซ่อนจ้ะนะคะ เป็นงานซิปซ่อนงานสวยงานดูดีนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้เดี๋ยวสักครู่นะกำลังปักตะกร้าให้ใหม่นี้เลยตะกร้ามาแล้ว
เดี๋ยวขึ้นรหัสให้นะคะลูกค้านึ่งขึ้นตารางไซส์ให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ
ใช่นะคะ ใช่เดี๋ยวรอสักครู่นะ เดี๋ยวลองตารางไซส์ก่อนเนาะนะคะ รุ่นนี้มาพร้อมความยาว สี่สิบสอง นิ้ว ตอนนี้ลูกค้าต้องเช็คตรงไหนบ้างก็คือเช็คอกค่ะ เช็คเอว เช็ครอบวงแขนและรอบปลายแขนด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ อันเนี้ยสวยเลย สวยดูดีมาก
สวยดูดีจริงลูกค้าบอกเลย
ใช่ นะคะ ลูกค้าชอบนะ อันนี้เป็นแบบผ้าทอลายเนาะนะคะลูกค้าต้องจัดเลย
ใช่ ยาวสี่สิบสอง นิ้วเลยนะลูกค้า
ใช่ กำลังพอดีสวยนะคะ ลูกค้าจ๋า งานดูดีตัวนี้มาพร้อมโปรโมชั่นส่งฟรีด้วยนะ
คุ้มอีกแล้ว
ใช่คือคุ้มสุดๆเลย ถ้าลูกค้ารับเนี่ยพิมพ์รหัส ที สิบแปด นะคะ แล้วก็ตามด้วยไซส์ได้เลย ที สิบแปด แล้วก็ตามด้วยไซส์ได้เลย เดี๋ยวขอรอตารางไซส์สักครู่เดียวอาจจะ delay นิดนึงนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวขอรอตารางไซส์เนาะ แล้วจะปักหมุดราคาให้ที่คอมเมนต์นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะปักหมุดราคาให้ที่คอมเมนต์สำหรับลูกค้าที่อยู่ในคุณฟ้าเนาะนะคะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ก็สวยมากนะคะ เป็นงานตะกร้าที่หนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าตอนนี้เป็นงานตะกร้าที่หนึ่งเลยนะคะ ลูกค้าหวานอ่ะ ดูด
หวานจริงีสวยจริงดูดีมากๆค่ะลูกค้าใส่อ่อกงานได้ใส่ทำงานได้เลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ
ใช ได้ ใส่ได้หลากหลายโอกาสแน่นอนนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอไปต่อรุ่นถัดไปเลยจ้ะ